ถ้าผมจะพูดถึงฟอร์ดสบชัยไกรยุนเสนนะครับ เขาเป็นผู้ชายที่ประสบความสำเร็จในช่วงยุค ไนน์ตี้ส์ นะฮะ ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ในสังกัดของ Stone Entertainment นะครับ กับอัลบั้มชุดถามรักเธอจนเจอฟอร์ดนะครับ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามสิบแปด ปีผ่านไป เรากำลังจะ release ผลงานชุดนี้นะครับ กับนี่เลย label ตรงกลางแบบนี้นะฮะ จาก People ทูเทาซันด์ แล้วก็ต้องขอบคุณน้องฟอร์ดสบชัยนะครับ แล้วก็พี่โอนะฮะ ผู้จัดการส่วนตัวที่มอบลิขสิทธิ์เพลงชุดนี้ให้กับทางผมนะได้ผลิตนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ วันนี้ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ครับ เป็นวันเกิดของสบชัยไกรยุรเสนหรือฟอร์ดนะครับ เรียนจบมหาวิทยาลัยรามคำแหงคณะนิติศาสตร์ แล้วก็ได้รางวัล The Most Promised Artist เข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายจากการประกวดร้องเพลงของสยามกลการ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ มีมินิอัลบั้มตามรักเธอเลยง่วงนะครับ แล้วก็อัลบั้มเต็มถามรักเธอจนเจอฟอร์ดนะครับ ซึ่งในตอนแรกตอนที่ release นะครับซิงเกิลก็จะมีแค่ รักเธอนะฮะ และอีกสองเพลง ปรากฏว่าระหว่างนั้นเนี่ยฟอร์ดก็ออกทัวร์นะครับ เพราะว่าเป็น backup ให้กับศิลปินชื่อดังมากมายนะครับ ในยุคนั้นก็มีคริสติน่าอากีล่าด้วยนะครับ ปรากฏว่าทาง Stone เนี่ยต้องตามให้ฟอร์ดกลับมาทำอัลบั้มเต็มให้ครบ เพราะว่ารักเธอดังมากในสถานีวิทยุในกรุงเทพอย่างอัศจรรย์ครับนะฮะ รวมทั้งสถานีวิทยุที่ผมจัดรายการก็ถือว่าเพลงของฟอร์ดรักเธอนั้นมาเป็นอันดับหนึ่ง หลังจากนั้นครับจึงกลับมาออกอัลบั้มเต็มในปีเดียวกันนะครับ ถามรักเธอจนเจอฟอร์ดนะฮะ แล้วก็ยังมีอัลบั้มพิเศษคลืนกลับมาถามหารักเธอนะฮะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็มีมินิอัลบั้มจากกันไม่ตลอดไป อัลบั้ม Fat Boy ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ มีอัลบั้มกล่าวสนาน อัลบั้ม All My Love ซิงเกิลดังอย่างหยุดตรงนี้ที่เธอนะครับเป็นลิขสิทธิ์ของ ไอ เอส Promotion แล้วก็เป็นผลงานการแต่งของคุณหนึ่งณรงค์วิทย์นะฮะฟอร์ดรับหน้าที่แค่ร้องเพราะฉะนั้น ซิงเกิลเพลงนั้นหยุดตรงนี้ที่เธอ แม้แต่ฟอร์ดเองก็ไม่สามารถนำมาร้องนอกสถานที่ได้นะครับเว้นแต่ว่ามีการให้คำอนุญาตจาก อาร์ เอส Promotion อย่างเป็นทางการและนี่คือฟอร์ดสบชัยไกรยูรเสนครับคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง และคุณอยู่กับผมธเนศแสงโชติกุลนะครับที่ Dream หนึ่งศูนย์สาม ฟัง Dream เมื่อไหร่ ยิ้ม ได้เมื่อนั้นนะครับเห็นหน้าผมแล้ว